Okay, let's go.
ไปวันนี้วันที่1 let's go ตอนนี้เวลา 9:02 น.ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อน แล้วก็ เราจะมากินอาหารมื้อแรกกัน
นี่ค่ะมื้อเช้ามื้อแรกของเรานะคะ ข้างในนี้นะคะก็จะเป็น สารอาหารทดแทนรสนมกล้วย แล้วก็มีโปรตีนค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมา shake กันนะคะ เราใช้น้ำเย็น shake เนาะ ก็ เดี๋ยวเราเดินไป shake ไป เราไปเรียนกันนะคะ เราชิมกันก่อนเลยดีกว่า อร่อย บนมือนิชาก็จะมีวิตามินรวม เกลือแร่รวม แล้วก็สารสกัดจากพืชนะคะ แล้วกินน้ำตาม นิชาลืมกินน้ำมันปลาก็เลยเดี๋ยวกลับไปเอาที่หอก่อน ลืมกินน้ำมันปลานะคะ เรียบร้อยของจริงแล้วค่ะ มีเวลาบ่าย 2:50นะคะ ก็คือเพิ่งเรียนเสร็จ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย คงต้องกินข้าวเที่ยงก่อน กินตอนนี้ <laughs> mentor บอกว่ากินข้าวเที่ยงตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอาหารกัน รออาหารแป๊บหนึ่ง อันนี้คือข้าวเที่ยงที่เรียกว่าข้าวบ่ายนะคะ <laughs> จะได้กินกันแล้ว เย้ มื้อนี้ที่รอคอยนะทุกคน มันก็ไม่ได้ใส่อะไร ไม่ได้ใส่กระเทียมเจียว ไม่ได้ใส่ อย่างอื่น เป็นหมูล้วนๆเลย ก็ชิมกันเลย อร่อย ไปกินกันนะ เมื่อกี้ไปถาม mentor มานะคะว่า หลังจากกินข้าวพอดีกินข้าวแบบว่าช้าเกินไปประมาณ2ชั่วโมงเนาะ ยังจะกินมื้อเบรกต่อได้หรือเปล่า mentor ก็บอกว่ากินได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมากินมื้อเบรกให้ดูนะคะ ก็อันนี้ไปใส่น้ำอะไรเอาน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวจะใส่โปรตีน ธรรมดา1ช้อน แล้วก็ โปรตีนรสชาเขียว1ช้อนนะคะ แล้วก็นะคะเราจะมาเขย่ากันเลย นี่ เหมือนกินนมถั่วเหลือง หมดแล้ว แต่เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่แล้วก็กลัวกินอีกหน่อยก็ได้ มื้อเย็นนะคะรสโกโก้ วิตามิน เกลือแร่รวมสารสกัดจากพืช แล้วก็น้ำมันปลาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง nidcha tamotami ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย